อ่า มันจะเป็น ชาโจ ท่านประธาน ท่านประธาน โอ้ ชาโจ ชา ชาโจชา ชา ชาโจ ชาถูกไหมเนี่ย
อืม
ชาโจ
อ๋อนั่นมันชิจิ
จิโช
ต้องเป็นยะเล็กฮะ
ชา ชา มันชาก่อนเนี่ยนะ
อืม
โจ โจก็จะเป็นตัวจีตรงนี้
อืมอืม
ชาโจ โจ ชาโจ วะ โน้นก็เป็น โคโน โซโน โซโซโน โน อะโซคุ โซคุ อสุ อสุคุ นี่ก็ อิเอ อิ เอ อิเอ อา อิเอ มิ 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 อิ ますか
これ、社長はあそこの家にいますかท่านประธานอยู่ที่บ้านของที่โน่นเหรอคะอาโซโกแปลว่าที่นี่ที่นั่นที่โน่นนะฮะบ้านโน้นมันจะเป็นชี้ว่านี้นั้นโน้นฮะกระเป๋าใบนี้นั้นโน้นนะฮะ
อ๋อไม่ต้องโนะ โนะผิดที่เหรอครับอาจารย์
อาโซโกแปลว่าที่ตรงโน้นไปเลยมันใช้ไม่ได้ต้องเป็นแค่อะโนะไงฮะ
อาโนะอ๋อ อาโนะ
อาโนอิเอะไงฮะ
อาโนะก็คือที่นี่อะครับ
อาโนะแปลว่า โนน จุดจุดจุดโน้นไงฮะ
อา
โคโน
อาโนะอ๋อโน่น อ๋ออาโซโนะ โซ ขอเขียนไว้ด้วยอาจารย์ อาโนะ อาโนะ
อืม
อาโนะ อ่า อี อี อีเอ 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 บ้าน บ้านโน้น อ่าบ้านหลังโน้น อ่า บ้านหลังโน้นอ๋ออันนี้
อืม
นี่ นี่ นี่อี มัส กะ
โอเคです
ประธาน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านหลังโน้น
ใช่ไหมคะปิ้นปันโอเคはい、うん、めのいさ、お願いします。はいはい。
ใช่ไหมครับ
4 5
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
に、をしています。
อืม
います。
そうですね。MCS スチール会社はコンビニの近くにあります。บริษัท MCS Steel อยู่ที่ใกล้ๆร้านสะดวกซื้อค่ะถูกรู้เรื่องโอ้โหโคตรเจ๋งมีคันจิด้วยให้ดอมอ